อันเลี้มองดูวัยมัว่วมันจะวัยมาก่อนนะ โอ้โอ้โอ๊โอ้โหโอ้โหอ้าหะอ้โอ้โหอ้โจ้โโอ้โหอ้อหโอ้โหโอ้โอ้โหโอ้้อ้โอ้อ้โหโอ้โหอ้โหโจ้้หหอ ผิดสงไปที่ไหนหรือเปล่าเจ้าคะเออเจริญพรจอมสมาีิไปเข้ากรุงเทพเดี๋ยววันที่แตกเขาจะปิดแล้วจะเข้าไปทำไมล่ะเจ้าคะจะเข้าไปเอาลัำเข้าปรเทศในไหนเพื่อพระเรีบเหรอเจ้าคะอะรีบเหรอเจ้าคะเรียบเลยโอ้นักวิ่งรีบทำไมล่ะก็ไม่รีบมากหรอกโ่ยวยังมีมณฑ์ฉันหอไหนล่ะเจ้าค่ะนีมนต์ฉันหอเจ้า หอใครละหออโยง<อ>ไงไม่ใช่เจ้าค่ะฉันหอห,หมายความว่ามันไม่ให้สิทธิ์ให้พอในงานแต่งนะเจ้าค่ะกันเลออยห่อโยงเจ้าค่ะแล้้เรื่องงา,า,านกับทันหงกัะทันหันแบบนี้ประเรื่องปัจจงัปัจจัยว่าไง <laughs> มากันสามองค์ก็ใส่ทองเป็พันห้าเจ้าค่ะพันห้าได้เลยโยมอาตมาแล้วจะรับนิมนต์ขันเพลขันเจ้าค่ะชื่ออะไรเโมจ้าคะเจ้าคะเจริลพรเออจะมาขอถามอะไรโยมก็หน่อยเออเจ้าค่ะเ่อยาว่าโยมเนองค์ข้างหลังไหมข้างหลังเห็นไหมมีพระอยู่ไหมเจค่ะ มีนะโจรละเห็นไหมเห็นเห็นลงพี่โลงใจไปปูนึก่รเจารกมนายเวทนไม่รู้ถ้าตกจีนี่มันมวยที่ยรของคลังเหลอเจ้าคาะของกนเนียแมวทองมัน้วยถยสูงเดินแท่เจาะตัวด้วย แล้วมุ่งพางเขา,เจ,าจเหอเแบบด,ดินขึกก้นบันไดไหมล่ะอ๋อแต่ราวัลดีจะแจกถั่วด้วยอ๋อหลวงพี่เราเร็วี่มันจะเล่นเร็ยเออเอ่อดูดิท่านไม่ขึ้นยังไงนะแงยซ้ายแ พา,าเลยให้หมดกี่อันไกรเด็นคอเอาน่งส่ยืนทำไมอดีพ๋พี่นั่งเลยอ๋อแล้วน้ำเนิ่มไม่มีมาถวายน้ำอ๋อหลวงพี่ มาถึงบ้านเจ้าข้าก็ต้องมีน้ำมาถวาย